การให้การทั้งหลายเนี่ยตามที่ศาลท่านมีคำสั่งมาครับวันนี้ถูกต้องแล้ว แล้วมีรายละเอียดเยอะกว่าสามแผ่นที่แถลงนะ
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยปปชไปนั่งอยู่ในศาลทุกวันด้วย
อืม
บันทึกการไต่สวนได้หมด เพราะฉะนั้นอย่างที่ท่านเสรีพูดเนี่ย ผมเนี่ยสิบสองคนไม่พอนะ
ค่ะ
ผมเรียนว่าจะมีคนติดคุกเยอะกว่านี้ ในสิบสองนี่อาจจะกันบางคนเป็นพยานได้ แต่ กลุ่มแรก กลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่ม ราชทัณฑ์ ตั้งแต่ระดับหัวหน้าพยาบาลพยาบาลผู้คุม พัสดีผู้บัญชาการเรือนจำอธิบดีอาจจะลามไปถึงปลัดและรัฐมนตรี ส่วนที่สองคือหมอ หมอเนี่ยเซ็นใบอนุญาตอะไรเนี่ย แล้วก็พบว่า ผู้คุมบอกคุมห้องหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดเดี๋ยวท่านเสรีจะเล่าว่าท่านเจอหนึ่งสี่ศูนย์สามกับหนึ่งสี่ศูนย์สี่ซึ่งผมบอกแล้วคนละฝั่งกันเนี่ยนะแต่งกายยังไงแข็งแรงยังไงนะผู้คุมบอกว่า
ค่ะ
ร่างกาย คุณทักษิณเนี่ยป่วยหนัก นอนติดเตียงหนึ่งร้อยแปดสิบวันเพราะว่าเขาต้องไปต้องเปิดประตูไปดูตลอดเวลาเลย
เขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับหกคนเนี่ยให้การแบบนี้หมดแล้วเห็นคุณทักษิณ
ทำไมเขากล้าพูดล่ะ มันเป็นความจริงเหรอที่เขาเห็นน่ะ
เราให้ ก็ไม่จริงไง
แล้วเขาทำไมเขาพูดล่ะ
ก็บังเอิญมันให้การกรรมาธิการไปแล้วว่าหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดผมไปตรวจดูแล้วเฮ้ยมันให้การผมว่าอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะค่ะ
ก็ เปิดดูถ่ายรูปทุกสองชั่วโมงเข้าไปดูก็เห็นนอนอยู่บนเตียง
โอ้ ถ่ายรูปใครอ่ะ
ถ่ายรูปนักโทษนะต้องถือเป็นนักโทษเขาต้องถ่ายรูปรายงานทุกสองชั่วโมงเขาบอกเขาเห็นทุกครั้งกันนอนอยู่บนเตียงมีบ้างลุกขึ้นไปอาบน้ำคนนอนติดเตียงเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ โอ้ my god
อาบน้ำยังอาบไม่ได้เลยต้องเช็ดตัว
อ๋อนอนติดเตียงแต่บอกลูกไปอาบน้ำ
เออแล้วยังไงรู้เปล่า พอพักโทษปั๊บตีกอล์ฟได้เลยเห็นป่ะเดินขึ้นดอยสุเทพเอออะไรเนี่ยมันขัดแย้งคนป่วยติดเตียงหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะแขนขาลีบหมด
อืม ใช่เดินไม่ได้ต้องแบบฝึกเดินอีกกายภาพอีก
ใช่ ใช่อ่ะนี่คือกลุ่มราชทัณฑ์
ค่ะ
ยังมีหนังสือการส่งตัวผิดเยอะแยะหมดนะอนุญาตหกสิบ สามสิบวันหกสิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็ผิดหมอกลุ่มที่สองอันนี้ก็ผิดเพราะว่าเขียนใบรับรองแพทย์เท็จหมดเพราะว่ามันมีแค่ รักษาโรคความดันโลหิตสูง ไม่ไม่ได้รักษาโรคหัวใจตามที่แจ้งมานะบอกเป็นโรคหัวใจขาดเลือดหมอบอกเลยว่าต้อง อี เค จี ภายในสิบนาที โรงพยาบาลราชทัณฑ์ห่างสองร้อยเมตรไม่ได้ไปส่งมีเครื่องมือมี
ไม่มี
อี เค จี เครื่องนี้ไม่
แต่ไม่ได้ทำ
ไม่ทำ แล้วมีหมอโรคหัวใจด้วยอาจารย์รู้ป่ะ
ค่ะ
หมอโรคหัวใจปัจจุบันคือผู้รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์คนปัจจุบันอยู่โรงพยาบาลนี้มาสิบกว่าปีแล้วไม่ไปหาหมอโรคหัวใจ อ่ะโอเค กลุ่มนี้ให้การเท็จหมดหมอก็เท็จ แล้วผ่าตัดที่แจ้งอยู่ในใบเสร็จ รับเงินที่ออกมาแฉกันเนี่ยสองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นกว่าบาทเนี่ยเป็นค่าผ่านิ้วล็อก กับค่าเจาะไหล่ขวาไม่มีการรักษาบายพาสบอลลูนเอาละแต่ว่าเอาเอาส่วนเจ้าหน้าที่ที่ไปเกี่ยวข้องก่อนนะคือราชทัณฑ์ สิบสองเนี่ยมันมีราชทัณฑ์กับโรงพยาบาลตำรวจมันยังมีหลายคนที่ให้การเท็จในศาลซึ่งปปชนั่งฟังไต่สวนและจดบันทึกหมดรวมถึงถามด้วยนะอาจารย์
ค่ะ
ปปชถามผู้คุม จำได้ว่าถามสามคน ตอบประตูสีไม่เหมือนกันอ่ะ คนหนึ่งบอกตอบสีครีมอีกคนบอกประตูสีแดงอีกคนบอกประตูสีขาวอ่ะ เฮ้ยมันเฝ้ามันเฝ้าจริงหรือเปล่าแล้วมันเซ็นใบรับเบิกเงินกันทุกวันน่ะ <laughs> อันนี้พวกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นะ สองโรงพยาบาลเมื่อกี้บอกไปแล้วหมอเซ็นใบรับรองแพทย์สามสิบวันหกสิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ย เป็นอะไร จะผ่าตัดนู่นตัดนี่อะไรเงี้ยศาลก็เอาหลักฐานที่ไปยื่นแล้วศาลก็ไต่สวนหมอทั้งหมด
ค่ะ
สรุปว่าไม่มีอาการป่วยวิกฤตเลยยานอกที่ว่านะ
ค่ะ
สิบตัวเนี่ยเป็นวิตามินเก้าตัว
อ้าว
หมอเป็นคนบอกในศาลเองผมก็ไม่เคยเห็นมียาตัวเดียวคือยาละลายลิ่มเลือดเรียกว่าพาวิกคล้ายๆเบบี้แอสไพรินเท่านั้นเองที่เหลือไม่มีกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่ไปให้ คณะกรรมการพักโทษ คณะกรรมการพักโทษเนี่ย พอต้นมันเท็จ
ค่ะ
แล้วคุณไปพิจารณาว่าเขาได้รับการ อยู่ในเรือนจำที่โรงพยาบาลชั้นสิบสี่เป็นเรือนจำมาเนี่ยหกเดือนแล้ว แล้วมีค่า เอ ดี แอล ซึ่งคะแนนเต็มยี่สิบคนทั่วไปก็คะแนนเต็มสิบเก้า
ค่ะ
ยี่สิบ คนป่วยติดเตียงก็ สี่ถึงห้า คะแนนคนป่วยติดบ้านก็อยู่ แปด เก้า คะแนนคุณทักษิณได้เก้าคะแนน เก้าคะแนนคืออาบน้ำเองได้บ้างแต่งตัวอาจจะไม่ได้ครบต้องติดช่วยติดกระดุมช่วยหวีผมช่วยป้อนอาหารบ้าง อยู่ในรถเข็นแหละ
ค่ะ
กรรมการพิจารณาเงื่อนไขที่เห็นไปตีกอล์ฟกับคาราโอเกะก็รู้แล้วว่าเท็จพอศาลสั่งว่าอาการป่วยทั้งหมดเป็นเท็จไอ้คณะกรรมการพักโทษหกเดือนมันก็เท็จ
ค่ะ
นี่เฉพาะเนี่ยสามกลุ่มกลุ่มที่สี่ที่เมื่อกี้ท่านเสรีพูดถึงตั้งแต่ลูกสาวไปเยี่ยมเป็นเจ้าพนักงานของรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยนะ
ค่ะ
และคนอื่นๆอันนี้คือกลุ่มที่สี่เบ็ดเสร็จแต่ผมคำนวณแล้ว สิบสองเนี่ย บวกบวกบวกอ่ะผมคิดว่าเกินยี่สิบ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ